สวัสดีครับพบผม Jordyy Motherfucker นะครับวันนี้นะครับผมก็จะพามารู้จักกับผีไทยนะครับที่ผมคิดว่าน้อยคนเนี่ยอาจจะรู้จักหรือไม่เคยได้ยินชื่อเลยก็ได้นะครับนะเช่นเดียวกับผมนะครับนะผีตัวแรกนะครับที่ผมจะพามารู้จักในคลิปนี้นะครับนั่นก็คือผีแม่เตาไฟนั่นเองครับพอเห็นชื่อแล้วเป็นยังไงครับแปลกใช่ไหมล่ะผมก็คิดแบบนั้นเหมือนกันนะครับตอนที่ได้ยินแล้วก็ได้หาข้อมูลมาซึ่งเอาเข้าจริงแล้วนะครับถ้าเราตัดคำว่าผีออกไปนะครับแม่เตาไฟเนี่ยก็คงเป็นอะไรที่หลายคนอาจจะรู้จักหรือเข้าใจดีอยู่แล้วก็ได้นะครับนะ เรามาพูดถึงผีแม่เตาไฟกันดีกว่านะครับว่ามันคืออะไรหลังจากที่ผมเนี่ยได้ลองหาข้อมูลดูแล้วนะครับนะแต่จากที่พยายามหาดูแล้วเนี่ยข้อมูลสำหรับผีแม่เตาไฟนั้นเนี่ยมีน้อยเหลือเกินนะครับราวกับว่ามันแทบจะไม่มีอยู่จริงมาก่อนหรือว่าไม่เคยมีปรากฏตัวขึ้นมาเลยนั่นเองนะส่วนข้อมูลที่มีนั้นนะบอกไว้ว่านะครับผีแม่เตาไฟเนี่ยเป็นผีผู้หญิงที่สถิตอยู่ในเตาไฟของทุกบ้านแม่เตาไฟเนี่ยจะคอยดูแลประกอบกิจกรรมเกี่ยวกับการทำครัวให้ปกติสุขไม่ให้เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ครัวหรืออันตรายต่างๆภายในครัวนั่นเองนอกจากนี้นะครับยังเชื่อกันอีกด้วยว่าหากเราเนี่ยกราบไหว้แม่เตาไฟก่อนเข้านอนแล้วจะทำให้เด็กเล็กๆเนี่ยไม่ฉี่รดที่นอนเมื่อยามหลับด้วยนั่นเองนะครับนะ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดที่ผมหามาได้เกี่ยวกับผีแม่เตาไฟนั่นเองนะครับนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันมีจริงหรือเปล่านะครับนะแต่เท่าที่อ่านข้อมูลดูแล้วเนี่ยคือผมก็ไม่ค่อยแปลกใจเลยนะครับว่าทำไมเราถึงไม่รู้จักนะครับนะเพราะผีแม่เตาไฟนะครับดูไม่ใช่ผีที่ร้ายหรือว่าเป็นผีที่ออกมาหลอกคนนะครับนะแต่จะเหมือนผีบ้านผีเรือนซะมากกว่านะครับถ้าจะให้เปรียบเทียบซึ่งผีแม่เตาไฟนั้นเนี่ยจะไม่ได้ปกป้องทั้งบ้านนะครับแต่จะปกป้องเพียงแต่ห้องครัวไม่ให้เกิดอันตรายร้ายแรงแค่นั้นเองและยังสามารถช่วยไม่ให้เด็กเนี่ยฉี่รดที่นอนถ้าเราไปกราบไหว้นั่นเองครับซึ่งถ้าให้ผมพูดเนี่ยนี่คือคุณสมบัติของผีตนนี้นั่นเองนะครับมีแค่นั้นเองนะครับนะแต่ถ้ามีจริงนะครับคนอาจจะเลิกกราบไหว้และนับถือและหันไปไหว้ผีบ้านผีเรือนแทนกันหมดแล้วแน่นอนนะครับจนผีแม่เตาไฟเนี่ยไม่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากนะครับนะจนผู้คนเนี่ยลืมเลือนผีแม่เตาไฟไปก็เป็นได้นั่นเองนะครับซึ่งก็ไม่แปลกนะครับที่ผีแม่เตาไฟเนี่ยจะเหลือไว้เพียงแค่ชื่อเตาไว้ทำกับข้าวนั่นเองครับและคุณผู้ชมล่ะครับเคยได้ยินหรือรู้จักผีแม่เตาไฟมาก่อนหรือเปล่าถ้ารู้จักหรือมีข้อมูลเพิ่มเติมที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับผีตัวนี้นะก็สามารถแสดงความคิดเห็นแบ่งปันข้อมูลกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แล้วกันถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกับ Jordy Motherfucker ด้วยนะครับนะสวัสดีครับ